<laughs> เรียบร้อยครับ โอ้โห หูจะแตก คัดมาแล้วครับ คลิปนี้ เอาเฉพาะไอ้หนุ่มสายลั่นประจำทีมงานทนายต้อยครับ แล้วก็มาเกมตรงนี้ครับเสี่ยเบียร์ ทนายต้อยมาเองครับ เวอร์ต้า MU 5702 คลิปนี้ดูเฉพาะสายลั่นแล้วกัน ลั่นจริงๆ